สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะเจอกันในเพจ Benny To Fit นะคะ เฮ้ยวันนี้นะจะพาออกกำลังกาย15นาที หยอกเยอะมันเหนื่อยนะคะได้ยินเสียงเป็นชัดเจนไหมคะเช็คเสียงกันหน่อยวันนี้จะพาเล่น2ท่านะคะหน้าท้อง15นาทีนี้จะทำให้คุณผอมลงได้ นะจ๊ะ ออกไปด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะมาแล้วมาแล้วแจ้งเตือนแล้วนะทุกคนใครเข้ามาแล้วนะคะกด111ให้หน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ Facebook ชอบบล็อกเบนเนาะเห็นสะดืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลบโพสต์เบนอยู่เรื่อยเลยชัดเจนไหมคะ ใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ มาค่ะเข้ามาแล้วนะคะทักทายหน่อยสติกเกอร์ก็ได้หัวใจก็ได้กดไลค์ก็ได้ค่ะ15นาทีนี้จะทำให้คุณผอมลงนะคะ เฮ้ยจาก56.9อย่าเรียก56เลยถ้าจะ 56.9 57 กิโลไปเลยนะคะลงมาเหลือ54แล้วนะคะทุกคน15 นาทีนี้จะทำให้คุณผอมได้เป็นไม่ได้ออกกำลังกายเยอะนะเวลา15นาทีแต่สิ่งที่เป็นทำเยอะขึ้นคือเป็นตั้งใจกินน้ำแล้วก็ไม่ขี้เกียจฉี่นะคะช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเนาะออกไปไหนก็ไม่ได้ เข้าห้องน้ำวนไปค่ะดังนั้นไม่ต้องกังวลว่ากินแล้วมันฉี่ยากลำบากอยู่บ้านอยู่แล้วไหนๆกักตัวอยู่แล้วลองดื่มน้ำเยอะๆค่ะ พร้อมไหมคะ2ที่ให้ไว้เมื่อวันก่อน เรามาเล่นซ้ำกัน ท่าละ100นะคะท่าละ100ท่าละ100เล่นให้ อะดรีนาลีนมันหลั่งเล่นให้ความหลั่งเล่นให้ร่างกายมันหายเครียดนะแล้วเราก็จะพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะมา ไปจะเล่น2ท่ารวบเลยนะ แบ่งเป็น10เซตค่ะเซตละ10ครั้ง เล่นทีละ2ท่าวันนี้เราจะเล่นท่าละ100 2ท่าก็200ใช้เวลา15นาทีสู้ๆมา เริ่มจากท่าแรกนะคะแพลงค่ะทวิส1ซ้ายขวานับ1 2 up 3 4 5 up 6สร้างเอว7 8 9 10มาค่ะลุกขึ้นมาเลยถ้าที่บ้านไม่มีโซฟานะคะก็ทำกับเสื่อเลยแต่ถ้าที่บ้านมีโซฟานะคะย้ายมาทำที่โซฟาก็จะนิ่มก้นหน่อยนะคะนับ1 2 3ยกขึ้นมา5 6 7 8 9 10กลับไปท่าแรกค่ะทำให้ครบ5รอบนะคะแล้วค่อยพัก5เซตไป1เซตที่2นะ2 up 3 4 up 5 up 6 up 7 up 8 up 9 up 10เย่ขึ้นมาค่ะทุกคน ไป1 2 3 4 6 8 10เซตที่3ค่ะมาเร็วมาเร็วเซตที่3แล้วใครเพิ่งเข้ามานะคะมาเร็วยังทันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาเช็คปอดด้วย เช็คปอดของคุณด้วยว่ายังได้เป็นปกติดีอยู่ไหมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พักก่อนนะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บท้อง เจ็บท้องทำวัน นะคะ จะเจ็บท้อง เจ็บท้องเจ็บท้อง เจ็บทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างนะคะขออ่านคอมเมนต์หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเลย ใครอยู่บ้านนะคะทำงาน work from home นะคะช่วยออกกำลังกายกับเบนก่อนจะได้ไม่เครียดเนาะ ว่าบางทีคนเราเหมือน มันโรคจิตอะ <laughs> ว่าตัวเองนะสั่งว่าห้ามออกหูอยากจะออกอยากจะออกอยากจะ มันทนไม่ไหวแล้วมันต้องออกอยากจะออกไม่ใช่ออกกำลังกายนะไปข้างนอก แต่ถ้าสั่ง ออกเลย ไปทำงานแล้วทำงานที่นั่นทำงานที่นี่เดินทางไปนู่นหน่อยหูอยากไปเลยอะอยากอยู่บ้านชอบอยู่บ้าน คนเรา <laughs> มันก็แปลกเนาะ ตอนนี้ทุรนทุรายอยากออกบ้านออกไม่ได้กลัว <laughs> นะคะเหมือนกับบางออกกำลังกายอ่ะไม่มีเวลาเลยออกกำลังกายหน่อยค่ะพี่คะพี่คะออกกำลังกายให้โค้ชหน่อยนะคะจะได้แข็งแรงพี่ไม่มีเวลาเลยพี่ไม่ชอบออกกำลังกายเลย แต่พอเวลาจริงยุ่งจริงหูพี่อยากพร้อมออกกำลังกายน่ะ อารมณ์เสีย <laughs> ไปค่ะพักพอละไปเซตที่4กัน มาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาเลยค่ะ ขึ้นมาค่ะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5แล้วนะทุกคนวันนี้เรามี10เซตนะคะใครที่เจ็บศอกยกตัวขึ้นมาเลยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เซตที่5แล้วค่ะสุดท้ายของเซตที่5ไปเดี๋ยวได้1 2 3 4 5 7 8 9 10ท่าที่เล่นนะทุกคนส่วนใหญ่แล้วเล่นแล้วจะเจ็บหลังด้วยนะ รู้สึกแบบหลังให้ยืด ยืดแบบนี้นะคะ กำมือดันไว้หลังนะ นี่แล้วก็ดัน ตัว ขึ้นมาใหม่ มือวางดัน ช่วยให้ลดอาการเจ็บหลังล่างได้เล่นต่อได้บางคนเล่นแบบเราไม่เล่นไปยืดไปอ่ะก็จะโอ๊ยเจ็บ เป็นเจ็บหลังเรื้อไปเลยจากท่าออกกำลังกาย พวกนี้ดังนั้น เหลือ5เซตทุกคนพักแป๊บหนึ่ง อรุณสวัสดิ์ทุกคนค่ะ เช้านี้ work from home อยู่บ้านบ้าง เอางี้ดีกว่าใครตกงาน ตอนนี้ใครตกงาน ปักใต้โพสต์นี้ค่ะเป็นให้น้ำพริกคนละกระปุกเอาไว้ไปทานนะ <laughs> ใครตกงานนะคะปักหมุดเลยเดี๋ยวเบนนี่แจกน้ำพริกคนละ1กระปุกนะคะใครตกงานเอาไปปลอบใจนะคะน้ำพริกอกไก่คลีนนะคะ ปักหมุดไว้ค่ะทุกคน คืออยากช่วยอะแต่ไม่ได้มีงบประมาณมากนะคะไม่ได้มีงบมากอยากช่วยอะไร ก็ช่วยกันไปนะคะถือว่าปันกันนะคะที่บ้านทำน้ำพริกไว้เยอะเลยเพราะว่าน้ำพริกเป็นอะไรที่ อยู่นานแล้วก็กินง่ายแล้วก็ประหยัดนะคะที่บ้านอกไก่คลีนเยอะเลยค่ะเดี๋ยว ใครที่ตกงานนะปักหมุดไว้เลยค่ะแล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ไว้ inbox นะคะเดี๋ยวส่งน้ำพริกให้ทานค่ะให้ฟรีๆนะคะทุกคน แต่เฉพาะในโพสต์นี้เท่านั้นนะ ไปแปะตรงโพสต์อื่นไม่ให้นะคะถือว่าเป็นช่วยกันแล้วแบบเป็นเรียกว่า เขาเรียกว่าโชคดีมาเจอกันในนี้นะคะ อยากค่ะอยากให้ได้ทาน แชร์ก่อนนะคะ แชร์เฟซ แต่ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะน่ากลัว โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะทุกคน นี้นะคะเหมือนกับขี้ฝุ่นมันเยอะก็ปอดอ่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่าหยุดออกกำลังกายไปนานทุกคนที่ออกกำลังกายไปนานๆเงี้ยค่ะ ก็ให้ออกจากเดินจากวิ่งเบาๆอะไรนะคะทุกคน แชร์แล้วนะคะมาค่ะไปเซต6 7 8 9และ10ดูว่าร่างกายจะไหวไปถึง5เซตรวดเลยไหมนะและอย่าลืมนะคะก็ใครที่แบบตกงานหรือว่า ลำบากอยู่ ปักหมุดเลยแล้วก็ inbox มาเดี๋ยวเบนให้น้ำพริกฟรี1กระปุกนะจ๊ะเอาไปทาน ช่วยกัน1 2 3ไปนับ1 2 3 4 5 7 8 9 10มา นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เซตที่7แล้วค่ะไปต่อ1 2 3 4 5 6 8 9 ไป 1 2 3 4 5 8 9 10 เซตที่8ค่ะทุกคนเก่งมากไปต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใกล้แล้วอีก2เซต2 3 4 5 6 7 8 10ลองดูท่าไม่ต้องเยอะนะ ลองทำแล้วแบบเพิ่มจำนวนเอาอะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะลองดูทุกคน เซตที่9 2 3 4 5 7 9 10จริง เอวจะขาดแล้ว ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 My God เซตสุดท้ายค่ะอย่าเพิ่งไป ไปด้วยกันให้สุดทางก่อน สุดท้าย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  ลองดูนะคะท่าไม่เยอะนะ แต่เหนื่อยจริง จริงๆเจ็บ นี่ใช้ stand-in เลยเนี่ย1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9สุดท้ายก่อน1 2 3 5 6 7 8 9 10 200ท่าละ100ทุกคน โอ้โห ได้ค่ะเหงื่อแบบหยดติ๋งๆเลย ทั้งบ้านนะคะลองดูค่ะลองแบบไม่ต้องท่าเยอะถ้าท่าเยอะปุ๊บโอ้เยอะจับไม่ได้ท่าก็ยากชื่อภาษาอังกฤษก็ยากจับไม่ได้เล่นตามแล้วเหนื่อย ท่าเยอะ ลองเล่นน้อยๆดูเน้นจำนวนเอาวันนี้ท่าละ100นะคะแป๊บเดียวเห็นไหมคะไม่เกิน15นาทีเป็นบอกแล้วไม่เกิน15นาทีคุณก็จะผอมได้ท่าละ100และ สิ่งสำคัญเลยเอาน้ำมา1ลิตรเล่นเสร็จแล้วจิบน้ำเล่นไปจิบน้ำไปเดี๋ยววันนี้จะจิบน้ำให้หมดเนี่ย อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ ลำบากอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวเป็นส่งน้ำพริกให้ทานเนาะปักหมุดไว้ น้ำพริกกระปุกจ้า เดี๋ยวเป็นส่งน้ำพริกให้ทานนะคะจะได้แบบอยากมีไม่ได้มีมากนะคะไม่ได้มีมากอยากช่วยกันเล็กๆน้อยๆก็ยังดี เนาะ ไหวไหมคะทั้งบ้านท่าละ100ถ้าท่าละ100ไม่ท่าละ50ก่อน แล้ววันต่อไปค่อยเพิ่มเป็นท่าละ60วันต่อไปค่อยเพิ่มเป็น70 80แล้วก็100นะคะ ค่อยๆทีละหน่อยนะคะโอเคนะ วันนี้ไปละ15นาที กันพรุ่งนี้อีก15นาทีค่ะจะเล่นกันไปแบบนี้แหละทุกวันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยเปลี่ยนท่า ท่าเดียวเล่นไปสัปดาห์เลยจนถึงวันศุกร์เลย เดี๋ยวพอถึงวันศุกร์วันนี้วันอะไรอะ วันนี้วันอะไรอะทุกคน นะคะอีก2วันนะคะไปถึงวันศุกร์แล้วก็ เริ่ม เป็นสัปดาห์ทาแต่จำนวนหน่อยนะฝึกค่อยๆฝึกใครที่วันเนี่ยเราเล่น100ไม่ไหวก็5เล่น10เล่นทีละน้อยก่อน พอถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะเล่นได้101พอดี นะคะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ